สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกแล้วครับยังไม่หมดครับโครงการแสงสวรรค์ค้าไม้บ้านเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมโอ้โห มีบางหลังเคยลงมาแล้วแต่ว่าห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบแต่บางหลังก็ มาใหม่เพราะฉะนั้น คนไหนอยากดูคลิปไหนก็เข้าไปดูได้เพราะว่าแต่ละหลังไม่เหมือนกันโอเคครับบ้านทรงปั้นหยาข้างข้างข้างหลังผมแล้วเราไปดูรายละเอียดครับ บ้านหลังนี้นะครับทรงปั้นหยาแต่ถ่ายข้างหน้าไม่ได้เพราะวางชิดกันเหลือเกินแล้วก็มีรถเทนเทรลเลอร์ด้วยโอ้โหนะฮะนี่คือ รถที่เขายกบ้านมาวางครับ นะบ้านของแสงสวรรค์ค้าไม้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับบ้านหลังนี้นะครับสี่สิบสองตารางเมตรครับ สี่สิบสองตารางเมตรถือว่าหลังใหญ่มีหนึ่งระเบียงครับแล้วก็มีห้องน้ำห้องครัวห้องน้ำห้องส้วม ห้องรับแขกหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับเกรด เอ นะครับนะทรงปั้นหยามีสันตะเข้ด้วย นะฮะสันตะเข้นะฮะบนหลังคาทั้งหมดสี่มุมสี่ด้านนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะตีฝาแบบทับซ้อนนะฮะ กิติพูดไวเพราะว่ากิติลื่นปากเลยครับแน่แสดงว่าอยู่วงการไม้มาสามปีครับสี่เกือบสี่ปีแล้วครับเกือบสี่ปีแล้ว ThaiTime Channel นะครับดูแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยเป็นคนใต้นะครับคนใต้ ก็รีวิวไปทั่วประเทศนะครับวันนี้มานครศรีธรรมราชครับนะบ้านหลังนี้นะครับสี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับ ราคานะครับ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทหมายถึง ความสูงระดับ ห้าสิบเซน นะฮะห้าสิบเซนแต่ถ้ายกสูงกว่านี้ก็ หกแสน ครับ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทราคาต่อรองได้ครับแสงสวรรค์ค้าไม้เจ้าแห่งการทำบ้าน ทั่วภาคใต้เลยสิบสี่จังหวัดภาคใต้นี่ยกให้แสงสวรรค์ค้าไม้บริหารงานโดย พี่อำไพครับอยู่ที่เขาหลักหรือว่าตะกัวป่าจังหวัดพังงาครับวันนี้มาจัดวางจำหน่ายอยู่ที่อำเภอทุ่งสงก่อนจะถึงแยกนาโพครับโอ้โหพี่อำไพเนี่ยโอ้โหโครงการเยอะนะ กระบี่ก็ไปวางครับนี่กระบี่ก็ไปวางด้วยโครงการใหญ่เลยบ้านเหมือนกันครับ เอาที่ไหนไปวางอีกครับอ๋อเขาหลักเขามีวางครับเขาหลักก็แวะเวียนไปได้ครับ อันนี้บันไดทางขึ้นสามขั้นบันไดความกว้างอยู่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบหมายถึงว่าบันไดกว้างนะฮะ แล้วก็ ระเบียงตรงนี้ก็อยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตรกว่าครับสองเมตรห้าสิบก็คงไม่ถึงอะสองเมตรไม่ต่ำอะไม่ต่ำสองเมตร ครับก็อย่างที่ผมบอกครับบ้านหลังนี้สี่สิบสองตารางเมตรนะครับลักษณะการแบ่งบางทีก็อาจจะแบ่งไม่ลงที่ เมตรนะฮะอาจจะอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะก็แบ่งไม่ลงอ่ะ กิติอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะให้รู้ว่าสี่สิบสองตารางเมตรนะครับหนึ่งระเบียงอย่างที่เห็นด้านหน้านะครับ ก็บ้านหลังนี้กว้างหกเมตรอยู่แล้วครับนะ นะ ก็มีมานั่งอยู่สามเมตรนะครับทำแบบแนววินเทจที่เหลือลูกกรงแกะสลักลวดลายครับอย่างที่ผมบอกครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านกรงเหล็กนะครับโอ้โหฝ้าเพดานนะโอ้โหดูฮะการตีฝ้าเพดานของของพี่อำไพนะเห็นไหม โอ้โหนี่ตีอย่างนี้เลยครับไฟไปไฟมาสลับไปสลับมาแล้วไม้ซี่เล็กนะไม่ใช่ไม้ซี่ใหญ่นะ ไม้ซี่เล็กแล้วก็เก็บมอบเก็บกูไว้เรียบร้อยแล้วยังไม่ลงสีแค่นั้นเองยังไม่ได้ขัดจะหวีวันเลย <laughs> โอเคครับใครสนใจก็สอบถามมาตามโครงการครับหน้ากว้างนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณหก เดี๋ยวผมดูนะฮะสี่สิบสองตารางเมตรนะครับก็สามหน้ากว้างเจ็ดครับ ก็เจ็ดก็ตรงนี้ก็สองเมตรประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับโอเคครับมาดูภายในข้างครับไม้ดิบดูยากนะครับมันต้องขัด ถึงจะเห็นความสวยงามครับความเงาความเด่นความคมของไม้นะครับ ก็แล้วขัดขัดแล้วลงสีแล้วขัดแล้วลงสีแล้วก็ขัดเงาอีกทีนึงครับลงอยู่ดีเทนนะ พวกการเลนพวกนี้ครับท่านผู้ชมนะผมรู้ครับผมผมดูบ่อย <laughs> เวลาเปิดโครงการเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ย ทาสีขัดทาสีขัดแล้วลงเงานะฮะ แล้วพอไปถึงส่งให้ลูกค้าเนี่ยก็ต้องทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะจะลูกค้าจะได้ เชื่อมั่นในโครงการครับนี่ฮะห้องรับแขกครับ เขาตัดนะฮะไม่ครบ ห้องรับแขกตรงนี้ก็สามคูณสามครับท่านผู้ชมหน้าต่างก็เป็นสไลด์นะครับไปข้างหลังก็มีห้องครัวไปนู่นก็ห้อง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 นอนนะฮะแล้วก็บิ้วตู้ ตามเหลี่ยมแบบนี้ก็ตู้อะไรอ่ะตู้เครื่อง ตู้ยาเหรอ หรือว่าวางสิ่งของอ่าแล้วแต่ดัดแปลงเอาเองครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปครับฝ้าเพดานตีแบบนี้ทั้งเห็นนะ มันยายากเหลือเกินตรงกลางมีรูปดอกไม้อยู่ฮะ ขอบนอกก็ตีแบบไฟไปไฟมาอย่างนี้ที่เห็นนะครับ เสียดายนะฮะคือก็ไม่ได้ลงสีไว้ความคมของไม้เลยหายไปเยอะเลยครับผมพูดตามที่เห็น เห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นครับเป็นการรีวิวบ้านที่ไม่ผิดบังครับใครว่าสวยก็ชื่นชอบก็โทรมาใครไม่ชื่นชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงกิติก็เอามาฝากครับห้องนอนตรงนี้ครับขอโทษนะใหญ่นะฮะเพราะว่าก็ทำตรงนู้นสามเมตรตรงนี้ก็กลายเป็นสามคูณสี่นะครับสามคูณสี่เป็นห้องนอนขนาดใหญ่บิ้วตู้วางโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้หรือวางทีวีก็ได้แล้วแต่ลูกค้าครับโอเคครับนี่คือลักษณะของห้องนอนนะฮะฝ้าเพดานก็ตีเป็นเป็นสี่เหลี่ยม หลุมลึกก็ประมาณสักสิบแปดถึงสิบห้าเซนนะครับหลุมลึกผมว่า สักไม้บรรทัดนี่ไม่ได้นะ นะครับแล้วก็ทำเป็นเจาะรูไว้เป็นไฟดาวรายครับลักษณะการทำอย่างนั้นนะครับนี่คือห้องนอนห้องที่หนึ่งออกมาก็เจอห้องรับแขกก็มาห้องครัวแล้วทีนี้ครับ นี่ นี่คือขนาดห้องครัวนะครับโอ้โหห้องครัวก็ประมาณ ผมก็ประมาณให้นะครับก็สี่เมตรห้าสิบนะฮะ ห้องน้ำก็สองเมตรคูณ อ่าหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับท่านผู้ชมอย่างที่เห็นนะฮะอ่ะดูหน้าต่างก็สไลด์ครับ โอเคครับมาสรุปให้ฟังครับ ครับผมวันนี้กิติก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบบ้านหลังนี้นะครับสี่สิบสองตารางเมตรนะครับนะฮะ คนไหนสนใจก็โทรมาหาพี่อำไพนะฮะ หนึ่งระเบียง หนึ่งห้อง รับแขกหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องครัว แล้วก็ หนึ่งห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้านะครับสี่สิบสองตารางเมตรบ้านหลังนี้ขายนะครับบอกก่อนสองราคานะครับ ถ้าเกิดว่า ความสูงก็ระดับนี้นะครับประมาณห้าสิบ หกสิบก็ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ถ้ายกสูงก็ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ